สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สี่ ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นช่วงการฝึกการใช้ภาษานั่นเอง ไปดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เรานะคะแยกประเภทของคำนามต่อไปนี้ และเขียนให้ตรงกับชนิดของคำนะคะคำนามใช่ไหมเขาก็จะมีแบ่งแยกออกเป็นอีกหลายชนิดเลย มีนามอะไรบ้าง มีนามที่เฉพาะเจาะจงนะคะอ่ะไม่เฉพาะก่อน ไม่เฉพาะเจาะจงก็คือนามสามัญใช่ไหมหรือสามัญนามใช่ไหมคะ สามัญนาม แล้วมีอะไรอีก มีวิสามัญนามนั่นเองนะคะอ่ะ วิสามัญนาม แล้วก็จะเป็นพวกลักษณะนามใช่ไหมคะ นามบอกลักษณะเนาะ ลักษณะนามเป็นสมุหนามนะคะ สมุหนามแล้วก็เป็นอาการระนามนั่นเองใช่ไหม ถ้าเป็นลักษณะของคำนามนะคะ ปกติชนิดของคำมีเจ็ดชนิดแล้ว ชนิดที่หนึ่งก็คือคำนาม แล้วคำนามก็จะแบ่งออกมาอีกห้าประเภทใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยที่เขาจะให้เราแยกวันนี้มีแค่สองประเภทค่ะ ก็คือนามสามัญ กับนามวิสามัญ ลักษณะแตกต่างจะเป็นยังไง นามสามัญคือนามทั่วๆไปถูกต้องไหมไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ แต่ถ้าเป็นนามวิสามัญเนี่ย นามวิสามัญจะเป็นพวกชื่อค่ะ ชื่อของอะไรต่างๆนานานะคะ ชื่อของใครก็ได้ของคนสัตว์สิ่งของสถานที่ที่เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงลงไปเลยว่ามันคือสิ่งสิ่งนี้นะ นั่นเองนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นนามวิสามัญ ถ้ามันไม่ได้มีการเฉพาะเจาะจงว่าคนคนนั้นเป็นใครคือชี้เป็นตัวบุคคลไปเลยแบบเนี้ย อันนั้นจะเรียกว่าเป็นนามสามัญนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ชี้ลงไปเลยว่าเขาพูดคำนี้ขึ้นมาเรารู้เลยว่าคือใคร อย่างเช่นเราพูดคำนามขึ้นมาเป็นชื่อตัวเองอย่างเงี้ย อ่ะทุกคนก็จะรู้ว่าอันนี้ชื่อเรานะคะ เพราะฉะนั้นชื่อเราเป็นนามวิสามัญนะคะ เป็นนามที่เฉพาะเจาะจงนั่นเอง ทีนี้เราไปดูกันว่าคำที่ค่อยมาแต่ละอันเนี่ย อันไหนจะเป็นสามัญ อันไหนจะเป็นวิสามัญบ้างนะคะ อ่ะ อันแรกค่ะ จิ้งจก จิ้งจก จิ้งจกก็จริง แต่จิ้งจกมีพันธุ์เดียวไหม ไม่นะคะ จิ้งจกไม่ได้มีตัวเดียวในโลกด้วยประเด็นนะคะ จิ้งจกคือมีเยอะแยะมากมายหลายตัวเลย เพราะฉะนั้นจิ้งจกยังไม่ถือว่าเป็นวิสามัญนะคะ อ่ะ จิ้งจกจัดว่าเป็นคำนามอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะไฮไลท์ไว้นะคะ โดยคำนามสามัญเป็นสีเหลือง ส่วนวิสามัญจะขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า อ่ะ โอเค ทีนี้มา เอาใหม่ เมื่อกี้จิ้งจกที่เราดูคือ เป็นคำนามทั่วๆไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นนามสามัญนะ แล้วก็ต่อมาเพดานค่ะ เพดานเงยหน้าขึ้นไปมองเพดานห้องเพดานบ้านตัวเองนะคะ เพดานคืออันที่อยู่ข้างบน ถูกไหม อยู่ข้างบนแล้วเพดานมีอันเดียวในโลกไหม ไม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำนามสามัญเหมือนกันนะคะ ตะขาบ ตะขาบคือลักษณะเดียวกับจิ้งจกเลยไม่ได้มีตัวเดียวในโลก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไป ถูกต้องไหม ตะขาบก็ยังมีอีกหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ได้มีสายพันธุ์เดียวนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นนามสามัญทั่วๆไปเนี่ยแหละนะคะ ทีนี้มาดูกันที่คำว่าต่อมพิษ ต่อมพิษ ถามว่าต่อมพิษมันอยู่ในทุกๆตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ของสัตว์มีพิษทุกๆตัว แต่คำว่าต่อมพิษเนี่ยมันเจาะจงลงไปยังไง มันเจาะจงลงไปตรงที่ว่าเราคนเรามีต่อมเยอะแยะเลยค่ะทั่วร่างกาย ต่อมไร้ท่อ ต่อมมีท่ออะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วต่อมพิษจัดเป็นหนึ่งต่อม ซึ่งมันเป็นอวัยวะ มันเป็นชื่อของอวัยวะอย่างหนึ่ง ดังนั้นก็เลยจะจัดให้มันเป็นคำนามวิสามัญนะคะ ต่อมาอ่ะทุกคนดูตรงนี้ที่อยู่ใกล้ๆกันเลย ฟ้าครามเขาวงเลยว่ามันเป็นชื่อคน แล้วก็คำว่ากล้องที่เป็นชื่อคนเหมือนกัน บอกแล้วถ้าเป็นชื่อคนเราเป็นคนถูกไหม ถ้าเป็นชื่อเราก็เป็นวิสามัญ เพราะฉะนั้นชื่อคนฟ้าครามกับกล้องก็วิสามัญเหมือนกันนะคะ อันต่อมาดูอากาศ อากาศพบได้ทั่วๆไปถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เป็นการเฉพาะเจาะจงนะคะ โพรงไม้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไป เพราะว่าต้นไม้มีเยอะแยะเลยหลายโพรงได้นะคะ อ่ะ ต่อมาทีนี้เป็นชื่อไหม อ่าวไทยมันเป็นชื่อของทะเลแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ อยู่แถวทางภาคตะวันออกนะคะ ถ้าเป็นฝั่งภาคตะวันออกของไทยเรียกอ่าวไทย ถ้าเป็นฝั่งภาคตะวันตกเป็นอันดามันใช่ไหม นั่นแหละนะคะ อ่าวไทยมันจะเป็นชื่อของทะเลที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ หมายถึงส่วนส่วนนั้นเขาเรียกว่าส่วนของอ่าวไทย เพราะฉะนั้นเป็นชื่อเฉพาะค่ะ อุดรธานีเป็นชื่อจังหวัดเช่นเดียวกันถูกต้องไหม พอเป็นชื่อจังหวัดก็ต้องเป็นคำนามที่เฉพาะเจาะจงก็คือวิสามัญนะ แล้วคำว่าสัตว์กับแม่ค้าล่ะ สัตว์โอ้โหแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็แม่ค้า แม่ค้าก็ทั่วๆไปนะ ถ้าอยากให้เฉพาะเจาะจงก็อาจจะเป็นแม่ค้าขายนั่นขายนี่ขายหมูปิ้งขายไก่ทอดอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้มาสรุปกันค่ะว่าคำนามสามัญมีอะไรบ้าง คำนามสามัญใช่ไหมคะ ก็จะมีเป็นคำว่าจิ้งจก มีจิ้งจกแล้วก็คำต่อมาคือตะขาบใช่ไหมคะ แล้วก็มีเพดาน อากาศ โพรงไม้ แม่ค้า แล้วก็ตามมาด้วยคำว่าสัตว์นั่นเอง ต่อไปถ้าเป็นฝั่งของคำนามวิสามัญใช่ไหม ก็จะมีคำว่าฟ้าครามใช่ไหมคะ กับกล้องที่เป็นชื่อคน คำต่อมาก็จะเป็นอ่าวไทยและอุดรธานี ตามด้วยคำสุดท้ายคือคำว่าต่อมพิษนั่นเองนะคะ ต่อไปทุกคนไปดูกันที่ข้อที่สองนะคะ ในหน้า สี่สิบแปด นั่นเอง หน้า สี่สิบแปด ตรงนี้ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ยบอกว่าให้แต่งประโยคจากคำกริยาต่อไปนี้นะคะอ่ะดูซิว่าคำกริยาคืออะไรก่อน คำกริยาคือคำที่ใช้ แสดงอาการนะคะ กริยาอากับกิริยานั่นแหละนะคะคำกริยาก็คือคำที่ใช้แสดงอาการวิ่งนั่งกินนอนร้องเพลงกระโดดโลดเต้นเกลียดสงสารร้องไห้แบบเนี้ยนะคะ คือคำที่มันแสดงอาการของเราว่ากำลังทำอะไรอยู่นั่นเอง ตัวอย่างเช่นเขายกตัวอย่างมาให้คำว่ายืนค่ะ เด็กกำลังยืนดูอะไรที่ริมรั้วแบบนี้เป็นต้น ทีนี้ไปดูกันห้าคำที่เราต้องแต่งประโยคมีคำว่าอะไรบ้าง คำคำที่หนึ่งคือคำว่าร้องนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าร้องอายกตัวอย่างเช่น ประโยคที่ว่าเขา เขาไม่ชอบนะคะ เขาไม่ชอบเสียง ตุ๊กแกร้องแบบนี้เป็นต้นนะคะ เขาไม่ชอบเสียงตุ๊กแกร้อง อันที่สองนะคะ กระโดด กระโดดใช่ไหม กระโดด จะเอาอะไรได้บ้างอ่ะอย่างเช่น ฉันชอบนะคะ ฉันชอบเล่น กระโดดเชือกได้ไหม ได้นะคะ ฉันชอบเล่น กระโดดเชือกแบบนี้ก็ได้อ่ะโอเค ต่อไปทีนี้ไปดูคำที่สาม คำที่สามคือคำว่าเกลียดใช่ไหมคะ เกลียดอ่ะ เกลียดไม่ยากเลยเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นประโยคที่ว่า น้องเกลียดจิ้งจกมาก น้องเกลียดจิ้งจกมาก ต่อไปคำที่สี่ค่ะ สงสารใช่ไหมสงสารคืออาการเป็นไง สงสารนั่นสงสารนี่ใช่ไหมเจออะไรที่มันหดหูใจก็รู้สึกสงสารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตุ๊กแก ตุ๊กแก โดนงูรัด ตุ๊กแกโดนงูรัด น่าสงสารมากนะคะ น่าสงสารมาก หรือฉันสงสารตุ๊กแกที่โดนงูรัดแบบนี้ก็ได้นะ ได้หมดเลยนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายที่ห้าคำว่าเขียน คำว่าเขียนเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ เราจะแต่งเป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเขียน ฉันเขียนหนังสือเฉยๆก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างค่ะ เขียนอย่างอื่นให้มันแตกต่างจากเขียนหนังสือ ก็จะเป็นฉันเขียนเรียงความเก่งนะคะ ฉันเขียนเรียงความเก่งเฉยๆเลย แค่นี้ก็ได้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างประโยคนะ แค่ให้ทุกคนได้มองออกว่าเราจะเอาไปใส่ เราจะแต่งประโยคขึ้นมาใหม่เนี่ย เราจะแต่งแบบไหนได้บ้างนั่นเองนะคะ ไม่ควรเขียนตามทั้งหมดนะ เราลองคิดให้มันแตกต่างจากที่พี่คิดนะ จากห้าประโยคนี้นะคะ ยังไงก็ลองดูแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในข้อที่สามข้างล่างในหน้า สี่สิบแปด อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย